วันนี้ลุงดุ๊บไปรู้จักนะนี่คนทำกิมจิ อยู่แถวเทียนลุ่มมิตร ง่ายเลยแล้วถูกมาก เดี๋ยวลุงดุ๊บจะทำไอ้นี่หมูย่างเกาหลีให้กินเด้อทำง่ายๆแต่ต้องมีอุปกรณ์ดังนี้ หมูย่างเกาหลีเนี่ยมันต้องกินกับหนึ่งขาดไม่ได้เลยคือกิมจิ นี่คือกิมจิ homemade ลุงดุ๊บซื้อมา รวมกันเนี่ย3อย่างเนี่ย300 บาทอะถ้าไปซื้อภายในห้างหรืออะไรนะเป็นพันครับ อันนี้เขาทำ homemade นี่คือพริกป่นเกาหลี อันนี้คือโคชูจัง เหมือนเขามีญาติอยู่เกาหลีแล้วส่งมาหรือไงเนี่ย แต่กิมจิเนี่ยป้าเขาทำเอง เดี๋ยวลุงดุ๊บต้องเอาตากไว้เงี้ยสักคืนนึงก่อนเพื่อให้มันเปรี้ยวเด้อ แล้วก็ใส่ตู้เย็น เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหมูย่างเกาหลีสไตล์ลุงดุ๊บจะเป็นอย่างไร แล้วเจอกันครับ นี่ลุงดุ๊บหั่นหมูสามชั้นเป็นชิ้นอย่างนี้นะชิ้นประมาณไม่เล็กนะ เดี๋ยวพอทอดมันก็จะยุบลงไปอีก อันนี้คือกระทะที่ทอดก็คือกระทะเตาแก๊สนี่แหละ แต่ว่ามีถาดไว้ทอดสำหรับทอดพวกอะไรย่างเห็นไหมมีที่รองน้ำมัน อันนี้ซื้อจากลาซาด้า200 กว่าบาทเองนะเนี่ย น่าสนใจนะ คนที่มีกระทะสั่งได้ที่ลาซาด้านะ ลาซาด้าแหมลุงดุ๊บก็เก่งเรื่องภาษาอังกฤษ เดี๋ยวลุงดุ๊บจะไปทำน้ำหมักกันเด้อ เจอกัน เอาละมาดูพิธีปรุงกันนะจ๊ะ ไม่ยากเลย เริ่มแรกซอสหมักหมูญี่ปุ่น เอ้ย เกาหลี หอยนางรมเรานี่แหละ สักช้อนครึ่ง ตามด้วยอะไรวะ น้ำมันงา น้ำมันงาใส่เยอะๆ1 ช้อน 2 ช้อนจ้ะ คนเลยนะ คนให้มันเข้ากันก่อน หลังจากนั้นลุงดุ๊บจะใส่อะไรเนี่ยนี่เห็นไหมซอสหมักเนื้อบูโกกิของญี่ปุ่น เอ้ยของเกาหลี ญี่ปุ่นประจำแก่แล้ว ใส่ไปเลย กะเอาสักแค่นี้พอละอีกหน่อย เปลือง ซอสนี้ก็ไม่แพงนะ มีขายแถวแมคโคร100 เดียว ตามด้วยขาดไม่ได้เลยนะเนี่ยเขาเรียกโคชูจัง แต่ลุงดุ๊บไม่มีปัญญาซื้อมันไอ้นั่นมันแพง ลุงดุ๊บใช้แค่นี้ ช้อนหนึ่งนะ นี่ แล้วเอาที่เหลือใส่เข้าไป ที่เหลือฝามันเสียดาย มันน่าจะเป็นซอสถั่วเหลืองอะไรสักอย่างอ่ะของญี่ปุ่นนะ ของเกาหลี ญี่ปุ่นอีกแล้วติดอะไรวะญี่ปุ่นเนี่ย สงสัยดูบ่อย <laughs> จากนั้นก็คนนะจ๊ะ หอมมาแล้ว ขั้นตอนต่อไปอะไรใส่อะไรนี่สำคัญพริกป่นเกาหลีนะ ใส่มากเผ็ดมาก ใส่น้อยเผ็ดน้อย มันก็เผ็ดเหมือนกันนะ อ่ะแค่นี้เดี๋ยวจะเผ็ดเกินไป แล้วก็คนเหมือนเดิม พริกป่นเกาหลีเด้ออย่าไปเอาพริกป่นไทยใส่ล่ะ สีเป็นไง ส่วนผสมสำคัญก็มันก็มีแค่นี้แหละแล้วก็ตามด้วย สมมติถ้ามันเหลวเกินไปใส่นี่ไปเพิ่มไปน้ำมันงา มันจะได้เพิ่มหล่อลื่นให้มันหน่อย จะได้ไม่เจ็บเฮ้ยพูดเรื่องอะไรวะเนี่ย คนไป สีสวยไหมจ๊ะ ตามด้วย น้ำตาลเพราะหมูเกาหลีมันต้องออกหวานนิดนึงนะ เอาสักแค่นี้ประมาณช้อน หนึ่งช้อนเต็มๆคนไป ตอนนี้ลุงดุ๊กเห็นว่ามันยังไม่เค็มนะลุงดุ๊กใส่น้ำปลาไปนิดนึงนิดเดียว เดี๋ยวใส่เยอะเดี๋ยวเค็มแค่นี้แหละคน เราอย่าไปเอาเกาหลีมากผสมกับไทยบ้าง ขอชิมนิดนึง ได้เลยขั้นตอนต่อไปหมักกับหมู พอได้นะจ้านี่ไงเทลงไป ไปหมักกับหมูที่เราหั่น เตรียมไว้คือหมูสามชั้นนะจ๊ะ เสียดายเสียดายเสียดายลุงดุ๊กไม่ได้ช่วงนี้เปลือง เอาหมูมาแต่ลุงดุ๊กเนี่ยใส่ถุงมือนะจ๊ะนี่ เอาหมูเสียดายเสียดายเอาหมูมาป้ายมัน <laughs> นี่แหละคนไทย ไม่ได้เปลืองนี่หมูเอาไป เอาไปให้หมด โอเค เอาไป เสียดาย ว้าย หมดแล้วนะ ไม่ได้เปลือง นี่ลุงดุ๊กดิขี้เหนียวเนี่ยลุงดุ๊กไม่ได้ขี้เหนียวนะแต่ลุงดุ๊กแม่สอนมาอย่าทิ้งของที่มัน เวลาเราไม่มีกินนะอ้าวจัดไป แต่นี่ก็คนเนี่ย ให้เข้าเนื้อ พอเข้าเนื้อนะหมักทิ้งไว้สัก3 ชั่วโมง และเอาไป ย่างรับรองจานนี้ละเอ้ย สุดๆสุดๆดูติดเทอร์โบสักหลายเด้อลองมาทำกินแต่ทุกคนต้องมีกิมจินะ เดี๋ยววันหลังลุงดุ๊กจะมาสอนวิธีทำกิมจิเดี๋ยวขอไปซ้อมก่อนให้มัน test สัก 2-3 ครั้งว่ามันทำมันอร่อยจริงบอกไม่งั้นเดี๋ยวลุงดุ๊กเอามาทำแล้วก็ไม่อยากจะไม่ชอบอ่ะทำมันต้องทำให้เขากินต้องอร่อยจริงๆ สีเป็นไงสวยไหมจ๊ะตอนนี้ก็รอ3 ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวดูตอนไปย่างเด้อ วันนี้ลุงดุ๊กได้เชฟขวัญจากบางกะปิมานะครับเชฟขวัญครับอ่านกล้องหน่อยครับ เชฟขวัญมาทอดให้นะครับ สีสันน่ากินมากเลยครับแต่รสชาติก็ เดี๋ยวดูกันอีกที นี่อลังเลยครับวันนี้เราทำ หมูย่างกิมจิครับ วันนี้มา2เชฟเลยนะครับเชฟต้าครับเชฟต้าครับ กลิ่นหอมมากนะครับรสชาติกินได้ไม่ได้ก็น่าจะอร่อย ดูสีเดี๋ยวขอดูสีหมูหน่อยครับโอ้โหแหลมเลยครับหมูย่างกิมจิสไตล์เกาหลี เดี๋ยวรอตอนเสร็จนะครับ ดูให้ดูให้ดูตอนความสดของเนื้อ ของหมูตลอดเลยเมื่อกี้เขาบอกว่าทอดเขาเรียกย่าง ลุงดุ๊ฟเอ้ยแก่แล้วก็อย่างนี้แหละ เดี๋ยวไล่ลุงดุ๊ฟออกนะครับลุงดุ๊ฟยังอยู่ในสภาเฮ้ยไม่ใช่ขอโทษครับ โอ้โห สีเป็นไงครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับน่ากินมากอ่ะ วันนี้ผมก็มาวันนี้เชฟขวัญก็ทำเสร็จแล้ว ลองให้เชฟขวัญก็ชิมสักชิ้นหนึ่ง วันนี้ก็ เป็นวันศุกร์นะครับ ขอให้รักกันเยอะๆนะ คนเรานะ สีไหนก็ต้องรักกันนะ เพราะว่าเราเป็นคนไทยด้วยกัน นี่นะครับ นี่วิธีกินที่ถูกวิธีนะครับแล้วก็ใส่กิมจิไปนะครับ นี่คือคำหนึ่ง ลองดูนะครับว่ามันรสชาติเป็นไงเราต้องให้เขาเป็นคนทอดเองเขาดู เป็นไงครับรู้สึก
อร่อยครับ
รสมันเข้าเนื้อดีนะแล้วก็ คือเชฟขวัญเขาพูดไม่ค่อยเก่ง เป็นไงลุงดุ๊ฟทำแล้วอร่อยไหมครับ
ไม่ได้
ขอบคุณครับ เดี๋ยวเราจบรายการครับวันนี้ก็หน่อย ช่วยแชร์ให้ลุงดุ๊ฟด้วยนะ แล้วเจอกันครับขอบคุณนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ลุงดุ๊ฟด้วยนะสวัสดีครับ